Hi, Bella.
ชารินแคนยอนนะครับของคาซัคสถาน อยู่ใกล้กับเมืองอัลมาตีของคาซัคสถานนะครับ ช่วย pan ไปทางโน้นหน่อยครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นการกระทำทางธรณีวิทยา การกระทำตั้งแต่อดีตมานะครับ คล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนที่ในอเมริกานะครับ พวกเรากำลัง trail หรือว่าเดินเรียกว่าเดินป่านะฮะเดินไปตามเส้นทางที่เขากำหนดเนี่ย เราถ่ายรูปกันสนุกมากอากาศเย็นครับวันนี้อุณหภูมิเนี่ยขณะนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่สิบสองอ่ะสิบสององศาครับ แดดจ้าวันนี้ sunny นะฮะ sunny day โอ้โหโชคดีมากเมื่อวานฝนตกครับ วันนี้โชคดีมากครับอ่ะ pan อีกทีนึงครับ pan ตรงนี้ยืนแทนอ่านี่เลยนี่เลย โอเคนะครับ ไปตั้งแต่นี่เลย กวาดไปนี่เลยอ่า Hello uh, how long the distance from Almaty to here?
Uh,
About
three hundred kilometers.
three hundred kilometers. three hundred.
Any video there?